อ่าสวัสดีค่ะ กลับมากันอีกร้าน HaThaiFishing อีกครั้งแล้วนะคะ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ สัญญาไว้ต้องรีบลงนะคะ กับรอก เจ้านี้นะคะ เจ้านี้คือลูกค้าเขาเรียกอย่างนี้มานะหนูก็งงรอกเจ้านั่นนะพี่รอกเจ้านั่นน่ะรอก PIONEER ที่พี่แถม PE อ่ะเหลือไหมครับอ่าหนูสัญญาไว้นะคะ ว่าหนูจะมาแยกให้นะคะ คือสั่งรอกมาขายแยกให้สำหรับลูกค้าที่มีคันเบ็ดแล้วนะคะ ก็ตามมาให้เลยละกัน แต่ได้มาไม่เยอะนะบอกก่อน เพราะว่าราคาหลักร้อยแถมสาย PE หลักห้าร้อยนะคะ รอกในราคาซื้อราคาหลักร้อยนะคะ ของแถมก็ราคาหลักหลักห้าร้อยนะคะ ก็ลองคิดดูแล้วกัน มันจะอยู่นานไหมนะคะ มันอยู่ไม่นานหรอก สั่งกันคนละห้าตัวสิบตัวแป๊บๆก็หมดแล้วนะคะ จริงๆ อันนี้จริงๆนะคะ กับเจ้า PIONEER อี ซี โอ นะคะ หรือเรียกมันง่ายๆว่ารุ่นรอก PIONEER Spinning รุ่น แถมสาย PE ก็ได้นะคะ จะได้ไม่งงกัน เพราะถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องได้แถมสาย PE นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ สองพัน นะคะ ตามมาให้แล้ว แล้วก็จัดชุดคู่ ชุดตีเหยื่อปลอมไปให้แล้วนะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งนะคะ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าที่มีคันอยู่แล้วอยากจัดรอกแยกจัดให้นะคะ เบอร์ สองพัน นะคะ ขนาดรอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปมาตรฐานนะคะ สามลูกปืนสแตนเลสเหมือนกันแขนแต่ง สปูลโลหะ กิ๊กเสียงแต่ง กิ๊กเสียงแต่งแล้วนะคะ เป็นกิ๊กเสียงลั่นๆนี่ใช้ได้เลยนะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ รอกเบอร์ สองพัน สปูลโลหะ สามลูกปืนสแตนเลส ดีไซน์สวย ดีไซน์โฉบเฉี่ยว จัดโปรโมชั่นนะคะ มีแค่ร้าน HaThaiFishing เท่านั้นนะคะ ของแท้บริษัทนะคะ มีกล่องไปของใหม่ทุกตัวนะคะ ได้มาแค่เบอร์ละประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ที่เมื่อกี้บอกไปในคลิปว่าเบอร์ละร้อยตัวไม่ถึงแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า เมื่อวานหน้าร้านเขาเอามาขายไปหน่อยนึงแล้วนะคะ มันก็เลยจะหมดนะคะ อันนี้เบอร์ สองพัน นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจัดคู่กับคันพวกหกฟุตหกตีเหยื่อปลอมทั่วไปหรือคันเจ็ดฟุตทั่วไปเล่นได้นะคะ งานสปงสปิวได้หมดนะคะ เบอร์ สองพัน จุสายอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ ใส่สาย PE ถักแปดให้ สองร้อย เมตรอยู่นะคะ สามลูกปืนสแตนเลสนะคะ ได้รางวัลการันตีออกแบบรอกดีเด่นของสิงคโปร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่ะไล่มาต่อนะคะอันนี้คือเบอร์ สามพัน เห็นไหมตัวเขาจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้หนูเคยจัดชุดคู่กับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจัดชุดคู่กับคัน jigging G Max Weight หนึ่งสาม นะคะ ครบชุดพร้อมส่งอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่เราก็ตามมาให้สำหรับลูกค้าที่อยากได้รอกไปไปเพิ่มนะคะ ไปเพิ่มนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาท ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ ทุกเบอร์ แต่ว่าจะต่างกันที่สปูลจะใหญ่ขึ้นนะคะ สปูนจะใหญ่ขึ้นนะคะ เบอร์ สามพัน จะจุสาย ศูนย์จุดสามศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ อัตราเกียร์อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง อ่ะก็มาตรฐานเนาะ ตัวนี้ก็อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ว่าหมุนไม่แกว่งนะคะ ได้รางวัลสิงคโปร์ ออกแบบสิงคโปร์ดีเด่นปี สองพันสิบสี่ นะคะ กว่าของจะมาถึงประเทศไทย ก็โดนตัดทำไปแบบราคามันก็นะ ลงมาให้ถูกลงนะคะ ราคาตัวเบอร์ สามพัน นี่อยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาตอนเปิดสักราชตอนนู้นนะอยู่ที่ พันห้าเก้าสิบ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ ในแคตตาล็อกเลยนะ พันห้าเก้าสิบ พันสี่เก้าสิบ ก็ง่ายๆอ่ะ หารครึ่งนะคะ ลงมาแล้วครึ่งหนึ่งก็คุ้มดีนะคะ แถมใส่แต่ของใหม่ทุกตัวนะคะ เขาก็ผลิตเรื่อยๆแหละ แต่ว่าเวลาเขาผลิตเขาก็อาจจะไม่ได้แถมนู่นไม่ได้แถมนี่มาบ้าง หรือว่าลดนู่นลดนี่มานะคะ แล้วก็ราคาก็อาจจะไม่ได้ลดให้ แต่เราก็จะต้องหาของราคาลดมาให้นะคะอ่ะกับอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์น้องใหม่นะคะ ที่ลูกค้าสายหน้าดินเนี่ยหากันเยอะนะคะ เป็นเบอร์ สี่พัน ขนาดเท่านี้นะคะ ก็เท่ากับเบอร์ สี่พัน รอกทั่วไปแหละ ชิมาโน่หรือว่าหมาป่า ดีแม็กเบอร์ สี่สิบ ประมาณนี้นะคะ จุสาย PE สาม สองร้อย เมตรให้นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่นี่เบอร์นี้ ใส่กับคัน เก้า ฟุต หน้าดิน แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต ได้หมดนะคะ ได้หมด แปดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาก็จะแพงขึ้นร้อยหนึ่งเบอร์ละร้อย ได้รางวัลเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ จุดสาย ศูนย์จุดสามห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะคะ สามลูกปืนสแตนเลส รอบเกียร์ ห้าจุดหนึ่ง ก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ คลิปนะคะ พวกนี้แต่งเสียงมาให้เรียบร้อย แต่อันนี้เราลองมาให้ดูว่าสวยแค่ไหน แล้วมีคลิป test เบรกให้แล้วนะคะ ดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะคะ ว่าเบรกหนักแค่ไหนนะคะ อ่า เบอร์สองพันสำหรับงานเหยื่อปลอม หกร้อยเก้าสิบบาท เบอร์สามพันสำหรับงานหน้าดินแล้วก็ jigging นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เบอร์สี่พันนี่สำหรับ jig ใหญ่ พวก weight คันสองสี่นะคะ สามขีดหก weight สองสี่เนี่ย jigging ใหญ่ jigging กลางเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เบอร์สี่พัน แล้วก็สายหน้าดินนะคะ แปดฟุต เก้าฟุต สิบฟุตใส่ได้ โอเค แปดร้อยเก้าสิบบาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาททั่วประเทศไทยนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะ ได้มาแค่เบอร์ละร้อยแต่ตอนนี้เหลือเบอร์ละประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะคะ ลงแค่วันเดียวก็จะหมดแล้วนะจ๊ะ อย่ารีบลงให้แล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ